สวัสดีครับ พาทุกท่านมาชมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ขยายโดยใช้ใบทองหลางน้ำนะครับ สีแดงสวยงามมาก ตัวนี้ก็ใกล้จะแดงแล้วพวกนี้ยัง ตั้งไว้ในร่มเลยนะครับ ที่มีแสงส่องถึง อันนี้ยัง ใช้ใบทองหลางทั้งหมดเลย ใบทองหลางน้ำ ของดีมีประโยชน์ เดี๋ยวจะเอาต้นมาให้ดู นี่คือทองหลางน้ำก้านแดง ตรงก้านมีหนาม นี่ ทองหลางน้ำก้านแดงมีหนาม ของดี เดี๋ยวค่อยไปชมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปที่งานเกษตรอีสานใต้ครับ ไปสาธิตการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ